สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะครับวันนี้นะครับเราจะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ การปลูกปาล์มนะครับ ปีกว่าๆนะครับ พี่น้องได้เก็บผลผลิตแล้วเด้อครับพี่น้องนี่เห็นผลผลิตออกแล้วนะครับ พี่น้อง ก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักครับไอ้เจ้าของสวนเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นมีสูตรมีเทคนิคในการเฮ็ดจังไดนะครับจังเฮ็ดให้ปาล์มออกผลผลิตไวขนาดนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้
ผมช่างมุ่นครับ
ช่างมนเนาะครับเนาะ
อ่าซ่อมมอไซค์แต่ว่ามักปลูกสวนนำ
ครับผม
อืม
พิกัดนี่เขาอยู่ไสครับเนี่ย
อยู่ไอ้ตำบลนาเจริญหมู่หนึ่งครับ
ครับมีเบอร์โทร Facebook ป่ะครับ เพื่อพี่น้องเขาอยาก
มีครับ ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสามเก้า สองศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ครับ
Facebook กะ
Facebook กับมนตรีสูงสุดเป็นภาษาอังกฤษครับ
ครับเพื่อพี่น้องเขาปลูก
ครับ
เขาเพิ่นอยากโทรมาสอบมาถามจังซี่นะครับ
ครับ ครับ
ก็สิให้คำปรึกษาเพิ่นได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ ตัวนี้เป็นปาล์มสายพันธุ์หยังครับเนี่ย
อยู่นี่วานิชครับ
อยู่นี่วานิชเนาะครับเนาะ
พันธุ์ที่นิยมกัน ทั่ว
ครับ
ประเทศครับ
ปลูกจักปีแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ปีครึ่งครับ
ปีครึ่ง
ปีครึ่ง
อ้าเป็นหมากแล้วบ่
พู้นแหล้วเบิ่งที่ละอ้อมเลย
นี่นะครับ มันออกหลายแห้งบ่ธรรมดาเด้อครับเนี่ย
เบิ่งเอาครับ
จักจันครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดครับอ้อมต้นเลยนะครับ พี่น้องเนี่ย
อีกอีกยังทั้งผุนอยู่
ปุ่นทั้งปุ่นก็มีนะครับ พี่น้อง
<laughs>
โอ้ปีครึ่ง
ปีครึ่งครับ
แน่นอนขนาดนะครับพี่น้องมงนี้บ่แม่นเขตชลประทานเนาะครับเนาะ
บ่เป็นดินนูนซื่อๆติ
ครับ เป็นดินโน่น
ก็มันเฮ็ดนามันก็
ครับ
บ่ได้ผลเพราะว่ามันนูนมันเขินน้ำ
มันโน่น แต่ก่อนแต่กี้มันก็เป็น
นา
ทงไร่ทงนา
ครับ
มันเฮ็ดนาบ่ได้ผลก็เลยมาลองปลูกปาล์มเบิ่ง
ครับเพราะว่าส่วนเทิงครับ
ครับ วันนี้มาปลูกปีเดียวนี่ ปีกว่าๆนี่เห็นผลผลิต
เห็นครับผมเคยเห็นเขาปลูกสิบปี
ครับ
สิบห้าปีจั่งได้หน่วยบัดนี้
โอ้
มีคนเว้าว่าปีครึ่งผมเลยว่าลองเบิ่งกันนะ
ครับ
ก็แม่นความเขาอีหลีผมก็เลยโอ้ย
แม่น แสดงว่ามีสูตรมีเทคนิคที่ดี
เขาก็ให้สูตรมาอยู่ครับผู้เขาให้มาให้พันธุ์มา
ครับ อื ม บอกพี่บอกน้องเขานะครับตั้งแต่วิธีการปลูกนี่ครับ
ครับบ่ยากครับ ผมบ่ได้ปลูกยากเด้ผมขุด บักจกบาทหนึ่งอะผมก็เอาวางไว้ผมก็เอา
อืม ครับ
ดินโอบไว้ซื่อๆนี่ติบ่ให้มันล้มซื่อๆนี่
อืม วันนี้ต้นกล้าเราต้องควรเอาต้นใหญ่ส่ำใดมาปลูก
อยู่ร้านเขาบอกเขาเองครับ
อืม
เขาตีว่าพร้อมปลูก
ครับ
มันก็ประมาณคือไอ้ เบี้ยพร้าวเบี้ยหยังเฮานี่ล่ะ
อืมครับ วันนี้เราไปซื้ออยู่ไสครับสำหรับพันธุ์ปาล์มเนี่ย
อยู่ร้านอยู่ร้านเขาครับร้านขายพันธุ์ปาล์มโดยตรงครับ
ร้านพันธุ์ปาล์มโดยตรง
บอกได้
วันนี้เรา
บอกได้บ่ครับ
ได้ครับได้ครับเพื่อพี่น้องเราสนใจ
ผมไปเอามาอยู่กันทรลักษ์ครับ
อำเภอกันทรลักษ์นะครับพี่น้อง
เอออยู่ร้านไอ้เจ้ แก้วตาครับ
ครับ อืม
รับซื้อปาล์มพร้อมแล้วก็
รับซื้อปาล์มพร้อมมีพันธุ์ปาล์มขายพร้อม
มีพันธุ์ปาล์มส่งมาจากมาเลเลยครับนั่งเครื่องบินมาเลยเราบอก
โอ้ สายพันธุ์แท้เลย
สายพันธุ์แท้เราบอกนั่งนั่งเครื่องบินมาเลยครับ
ครับ อืม
แล้วก็พาผมไปเบิ่งอยู่พึ่งนั่งเครื่องบินมาเมื่อวานแล้ววะ
เป็นสายพันธุ์ที่ที่ผมก็บ่ค่อยได้ยินเนาะครับเนาะ
ครับอยู่นี่วานิชครับ
อยู่นิวานิช มันออกผลผลิตเร็วนะครับพี่น้องเนี่ย
มัน เร็วมันดก
เร็วแล้วก็ดก
สายพันธุ์นี่ ครับบางสายพันธุ์มันที่ใหญ่แล้วก็บ่ดก
ครับ
แต่ว่าเพิ่นนี่ดก
อืม
ก็บ่น้อย
บัดนี้เราปลูก ได้จักมื้อเราจั่งเริ่มใส่ปุ๋ย
ปลูกนี่ต้อง ต้องเป็นเดือนสองเดือนพุ่นนะครับเฮาจึงหยอดกำมือหนึ่ง
เดือนถึงสองเดือน
ครับเฮาจึงหยอด
จั่งเริ่มใส่ประมาณต้นละกำมือ
ครับกำมือ
เป็นปุ๋ยสูตรใดครับบัด
ผม ใส่ปุ๋ยเร่งเลยครับ
ปุ๋ยเร่งสี่สิบหกศูนย์ศูนย์จั่งซี้บ่ครับ
ครับนั่นล่ะผมใส่ปุ๋ยเร่งยูเรียเลยครับ
ยูเรีย ครับ
คือเฮ็ดนาเนาะคนเคยเฮ็ดนาเนาะ
อืมครับ
ผมกับว่าปุ๋ยเร่งมันก็ต้องปุ๋ยนี่ล่ะ
เอายูเรียใส่เลย
ครับผม
ครับยูเรียบัดนี้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเราได้ใส่บ่
คันมีก็ใส่ก็ดีครับ
ครับโอ้ขี้ไก่ขี้งัวนี่บ่
ขี้ไก่ก็ใส่ครับผมใส่ขี้ไก่อยู่
โอ้
แต่ว่า
ปุ๋ยขี้ไก่แกบเนี่ย
ก็ขี้ไก่ที่ครับนั่นมันมีแกบนำ
โอ้ครับ บัดนี้เราใส่ต้นละ เท่าใดครับหลังจากปลูกแล้ว
หลังจากปลูกแล้วนี่เฮาอย่าใส่หลายครับ
อืม
เพราะว่าหากมันบ่ทันไปปานใดมันบ่ทันแข็งแรง
ครับ
เฮาก็เฮาปลูกแล้วประมาณเดือนหนึ่งเฮาก็ใส่ ปุ๋ยจักกำมือหนึ่งแล้วก็ขี้ไก่จักกะโอหนึ่งน่ะยายอ้อม
ครับโอ้เราค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ปล่อยเพิ่นไปเรื่อยๆ
ครับบัดนี้สูตรของเขาคือสามเดือน ใส่เทื่อหนึ่งคือปีหนึ่งใส่สามเทื่อ
ปีหนึ่ง
สูตรสูตรของการปลูกปาล์มครับ
ครับปีหนึ่ง
ปีหนึ่งใส่สามเทื่อก็ใส่ตามจำนวนอายุครับ
ครับอืม
คือคันเขายังหน่อยจังซี่เขาก็ใส่กำมือหนึ่งปุ๋ยกำมือหนึ่ง
ครับ
ก็ขี้ฝุ่นก็กำมือหนึ่งนะครับคันยังเดือนหนึ่ง
ครับ อืม
คันสี่ห้าเดือนไปนี่คันครบกำหนดใส่ ฝุ่นนี่เขาก็ใส่กะโอหนึ่งครับ
อืมเพิ่มปริมาณขึ้นไปอีก
ครับ ปุ๋ยก็เร่งกับกะโอหนึ่ง
ครับ
บัดนี้ ขี้ไก่กับกะโอหนึ่ง
ครับอืม
บัดนี้ผ่านไปปีหนึ่งเขาใส่เป็นสอบปุ่นได้บัดนี้
อัดลงเลยเป็นสอบ
ครบอัดเลยแล้วผมผมตามอายุเนาะ
โอ้ ครับ
ปีหนึ่งมันก็ครบสามเทื่อเขาก็ เทื่อที่สามเขาก็อัดเลยสอบหนึ่งเลยครับย้ายอ้อมเลย
บัดนี้ เราต้องหมักต้องหยังบ่ครับ
บ่มักครับ
หรือใส่เลย
ขี้ไก่มาใส่เลยซื้อเขา
ใส่เลย
สามสอบร้อยใส่เลยผม
ครับบัดนี้เราใส่ติดเหงาหรือเอา อ้อมๆครับ
ก็ห่างแน่น้อยหนึ่งครับ
อืมห่างห่างจากเหงาแหน่เพิ่นจักหน่อย
ห่างเหงาเพิ่นแน่ หากเพิ่นที่ดูดดูดมาเองหรอครับ
ครับอืม
หากเพิ่นยาวไปเรื่อย
นี่ปลูกปลูกจักต้นครับอยู่อยู่นี่
ร้อยต้นครับ
ร้อยต้น
ปลูกปลูกสองร้อยแต่ว่ามั้นมันอยู่หลุมแห้งมัน
โอ ครับ
ก็เลยม้วนเทิงมันยังร้อยต้นครับ
นี่นะครับปลูกมันในระยะห่างเขาใส่หลายปานใดครับระยะห่าง
ตามสูตรครับ
ครับ
ห่างนี่จี เจ็ดเมตรถึงเก้าเมตรครับระยะห่างมุ่นทนเลย
โอ้ เจ็ดเมตรถึงเก้าเมตรระยะห่างมณฑล
ครับ ครับปลูกปาล์มเข้าแนวนี่ล่ะ
ครับ อืม
พี่มาเบิ่ง
นี่นะครับ
ก็มีเรื่อยๆอยู่ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วเนาะครับเนาะ
เริ่มออกเรื่อยๆทุกต้นอยู่ครับ
ครับ โอ้ความปีกว่าๆนะครับพี่น้องเนี่ย
นั่น ก็ผมว่า ปีกว่า
เริ่มเก็บผลผลิตเริ่มเห็นผลผลิตให้
ยิน
พี่น้องแล้วนะครับเนี่ย
ยินตาเขาว่าสิบปี
ครับ
ผมผมว่ามันปีครึ่งได้นี่ก็
บัดนี้ช่วงเอามากับพ้นนี่เขาใส่ปุ๋ยสูตรใด
ก็คือเก่านี่แหละครับ
สูตรเดียวกันเลย
สูตรเดียวกันเลยครับ
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี่ยครับ
เป็นทั้งเหล่งทั้งหมากผสมกันครับ
โอ้สิบห้าสิบห้าผสมลงน้ำ
ครับ แถวนี้ออกคอนมูเวิด
แสดงว่ามันมันจะเป็นหมากเกือบเบิดสุกต้นแล้ว
เกือบเบิดแล้วครับ
ครับอืม วันนี้นาแล้งนายังเข้าให้น้ำยังไงครับ
พี่กายตักหดเราเนี่ยแต่ว่าปีนี้ว่า
ครับ
ว่าดีลงไอ้โซลาร์เซลล์ครับ
ครับ
ปีใหม่นี่
โอ้
นั่น
นี่นะครับออกแล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับ รอบ
โอ้เฟื่องนี่เขาเอาใส่น้ำบ่
ผมใส่เฟืองเนี่ยผมปลูกคือเบิกเผา
โอ้
เพราะว่า ผู้เฒ่าบ้านเฮาเคยว่าขั้นปลูกประเภทนี้ต้องมีเฟือง
ครับ
คุ้มเงา
โอ้เอาเฟื่องคุ้มเงา
หากเพิ่นจังสิได้ไป
เทคนิคนะครับพี่น้อง
เทคนิคผมผมเฮ็ดบ่คือหมู่เด้
ครับ
หมู่ที่ปลูกซื่อๆผม ผมซื้อเฟืองเขาตั้งสองร้อยโคน
วันนี้เขาเขาได้เขาได้คูนขึ้นเป็นโน่นบ่ครับหรือ
บ่
หรือมันขึ้นไปเอง
มันมันสิขึ้นเองเลย
โอ้ขี้ฝุ่นขี้ไฟเฮาจังซี่บ่ครับมัน
ครับมันสิไปเองเลย
อืม นี่นะครับเป็นหมาก
ครับ มาเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
นี่นะครับพี่น้อง ผู้ใดปลูกปาล์มหลายปีบ่เป็นหมากสามารถเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เนาะครับเนาะ
ครับนั่นมาเบิ่งครับนี่แต่ละต้น ข้างกันเด้นี่ข้างกันมาเรื่อยๆ
นี่นะครับนี่
เบิ่งรอบเบิ่งรอบเลยต้นนี่
นะครับ
คือกันกับต้นต้นแรก
นี่นะครับเพิ่นใส่ขี้ไก่แกบใส่จังสีเลยเด้อพี่น้องนี่ เอาใส่อย่างนี้เลย บ่มีตายเนาะครับอัดลงไปเนี่ย
บ่ตายเพราะว่าเฮาเว้นระยะอยู่สามเดือนใส่เทื่อหนึ่งปีหนึ่งใส่สามเทื่อครับสูตรมัน
ครับ ปีหนึ่งใส่สามเทื่อ
ครับบ่ตาย
นี่นะครับพี่น้องนี่
กำลังเลย
เป็นหมากแล้ว
เลาะปุ่นรอบตั้งปุ่นก็เป็นอยู่ ครับ
จากบ่เคยปลูกปาล์มจักเทื่อ
บ่เคย
บ่เคย
นานลูกน้องมาตัดไปขายลูกน้อง
นะครับมาลองงานนี่ถือว่า
เห็นผลผลิต
สุดยอดนะครับพี่น้องเนี่ย
เพิ่นยกโป้ให้แล้วผู้นี้เพิ่นไปรับจ้างปลูกปาล์มมาเพิ่นเห็นเนาะ
อืม ครับ
ของลูกพี่โอ้ยสุดยอดว่าท่าน
อู้ติดทุกต้นนี่ลีนะครับพี่น้องนี่
ครับนี่รอบ
สูตรวิธีการดูแลปาล์มนะครับพี่น้อง
ครับ
บ่ได้ปลูกบ่ได้ผล สิโทรมาสอบถามก็ได้อยู่เนาะครับเนาะ
ได้ครับให้คำปรึกษาครับ
ให้คำปรึกษานะครับพี่น้อง
เพราะว่ามัน มัน
อยากให้พี่น้องเฮาได้ผลผลิตไปนำกัน
ครับ
ไม่อยากให้เสียเวลาทิมเนาะ
ครึ่ง บอบอบอครับปีครึ่งครับการันตีเลย
ปีกว่าๆนะครับพี่น้อง
พันปาล์มก็บอก สอบถาม อยากได้พันปาล์มก็ไปเอา
ครับ อยากซื้อมาอยู่ไสก็ไปเอานะครับเนาะ
ไปเอาครับที่บอก
เอาใส่เป็นสอบจังซี่ได้บ่
ผมใส่เป็นสอบนะครับ
โอ้ให้เพิ่นให้เพิ่นซึมลงเองบ่
ซึมลงเดี๋ยวก็หายไปเห็นบ่เฟื่องหายไป
อืม ครับ นี่นะครับพี่น้อง
ล่องก็ขุด ขุดคลองใส่ไก่มีปลาครับ
คลองไส้ไก่
มีปลาครับ
เป็นไปเป็นมาจังไดครับได้ยินข่าวว่าขุดฟรี
ไอ้เพิ่นอยากได้ดินก็ว่ามาขุดติล่ะ
โอ้
เพิ่นมาขุดแล้วผมก็ไปเอาปลามาปลูกว่านี่
ครับ
เออ
อืม
ก็เลยบ่ต้องจ้าง
บ่ต้องจ้างขุดยาก
เบิดหลายได้จ้าง
ครับ <laughs>
<laughs> รถแมคโครเขาเอาหลายได้จ้าง
เอาไว้มาได้คลองใส่ไก่ฟรีเลย
แปดข้องครับ
ครับ
ข้องใส่ไก่แปดแปดแปดเซน
บ่ได้เสียเงินพอบาท
บ่ได้เสียจักบาท
ครับโอ้
เออ
คือเขาอยากได้ดิน
ครับ
เฮาให้เขามาจกแต่ว่าเฮาขอรูปแบบว่าอยากได้ทรงนั้นทรงนี้
ครับ บอกเลยว่าสองเมตรเขาก็จัดให้เลย
ครับ อืม
ลึกสามเมตรเขาก็จัดให้เลยครับ
เฮาอยากได้โค้งไปจังซี่ก็ได้
ได้บอกเขา
โอ้ นี่นะครับพี่น้องสำหรับรถ เฮาต้องไปติดต่อกับรถแมคโครบ่หรือเขามาติดต่อเฮา
เขาเขามาหาติดต่อเฮาเพราะว่ามันบ่มีหม่องเอา
โอ้ ผู้ใดเสีย
มันเป็นพืชเศรษฐกิจนะผมว่า
ครับ
หลายปีก็เขาปลูกถิ่มไว้ผมคิดนะ
อืม
บัดนี้มันผัด มันผัดปีครึ่งบัดนี้เพราะผมยินมาช่วงหลังปีครึ่ง
ครับ อืม
แต่ว่าเขาปลูกก่อนสิบปีนี้จังได้เป็นหน่วย
ครับ
ก็ถือว่า ก็ ถือว่า ให้ความเข้าใจใหม่ที่คนบ่ฮู้
ครับอืม
คน เว้าหลายอยู่ว่า สิบปีพุ่นเด้อจังได้ผลผลิต
ครับตอนปลูกที่แรกนั่น
เขาเว้ากันเบิดเขาเห็นผมปลูก
<laughs>
เขาหัวขวน
เสียให้ เสียให้เสียหน้าไปหลายปีไปสิว่าเนาะ
ครับ
นี่นะครับไอเดียการขุดคลองนี่ผมมาเห็นแล้วผมมักแห้งนะครับพี่น้อง
ผม ผมก็มัก มันเฮ็ดจังได
มันบ่ได้เสียเงินนี่แหละครับ
มัน <laughs> บัดนี้ปีนี้ ผมเห็นอยู่ใน YouTube ผมก็เห็นยามมื้อเช้าผมไปเลยได้เก้าโมง
ครับอืม
เออยางหน้าไปเบิ่งติล่ะ
โอ้ไปเอายางหน้ามาปลูกน้ำ
ยางยางหน้ามาปลูกแล้วปลูกได้สองเดือน
ปลูกได้สองเดือน
เออที่เห็นอยู่ใน
ครับ
YouTube นะเออ
ไปเอามาแต่ไสครับสำหรับต้นพันธุ์ยางนา
บ้านไร่สวนถ้ำนะอยู่
มันไร่สวนธรรมของ
กันทะลักครับ
ของอาจารย์เขาปุ่นเนาะครับเนาะ
ครับครับผมไปเอาน้ำเพิ่นเลยเห็นยามเช้าตีห้า
อาจารย์เขาปุ่น ครับ
ผมเปิดเบิ่ง
ไม่
นี่เห็นว่าปลูกแล้วนี่
เออ
ครับผมเอาของเพิ่นมาปลูกแล้ว
เห็น เห็นแล้ว คนก็
คนมัก
ไอ้ก็มักปลูกป่า
มักปลูกมักเนาะ
ครับ อืม
ปัญหามันได้กินเห็ดพุ่นเด้ขึ้นไปแนวพุ่นเด้ผม
ครับ อ่า สองสามปีก็ยังของอาจารย์เขาปุ่นมันก็ได้กินเฮ็ดแล้วนะครับพี่น้อง
นั่นล่ะ
มันก็ จากโล่งๆยังสีเลี้ยวไปอีกสามปีจะเป็นโฮมได้บาน เนาะครับเนาะ
<laughs> ครับ หยอดขี้ไก่อะไรเด้เออหยอดกำมือหนึ่งแล้ว
อืม ครับ เริ่มใส่ขี้ไก่แล้วทั้งนี้เป็น
เป็นสวนบัวเป็นสวนป่า
ครับ
สาป่า
อืม
นี่นะครับผมมักแนวเนี่ยนะสไตล์ผม
ตัวนี้ก็จก
ฟังทำพุ่น
จกฟรีบ่
ฟรีคือกันครับเข้าดินไปขายครั้บ
โอ ตัวนี้ก็ฟรีคือกัน
ครับอย่าอย่าไปจ้างเด้อ
ครับ
คันสิจกนี่บอกรถจกรถเขาจะเอาดินไปขาย
ครับอืม
พุ่นกับหน้าครับหน้าหาไร
อ่า
ปลูกปาล์มหาไร
ปุ่นก็เป็นหน้า
หน้าหาไรครับนะ
ครับก็แบ่งสัดส่วนออกมาเฮ็ดเป็น
ครับตัวใด
สัดส่วน
มันเฮ็ดหน้าได้ก็เฮ็ด
ครับ
ตัวใดเฮ็ดบ่ได้ก็เปลี่ยนมาปลูกปาล์มครับ
อืม
ก็ปลูกยางนาครับ
ครับ ปาล์มยางนาโอ้น้ำใสดีแห้งนะครับพี่น้อง
น้ำใสครับน้ำใสปลาก็มีครับ
น้ำใส ดินก็บ่ค่อยพังลงเนาะครับเนาะ
บ่บ่บ่ให้พัง
อยู่ดีแห้ง
ตัวนี้ก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วแต่ว่ามันมันหก
ครับ มาทางนี้จะเป็นหยังครับในทางนี้
เป็นในว่าฟาร์มหมูกับแมนเพราะว่าเลี้ยงหลายโตครับ
ครับ ทั้งหมูทั้งเป็ดทั้งไก่เนาะครับเนาะ
ครับอยู่ในนี่ล่ะ
ครับ
คนมักเลี้ยง
ผสมผสานนะครับพี่น้อง
ครับอยู่ทางน้ำเงินเพิ่นก็มาซื้ออยู่เพิ่นซื้อไปที่เบิดแล้วได้เป็ด
อืม
เหลือแค่เนี้เพิ่นมาเอาเป็น ร้อยเอ็ดก็มาเอารถปิกอัพหนึ่ง
โอ้
ครับเอาเป็นปิกอัพเลย
มันมาเอาไก่ตัวนี้เนาะครับเนาะ
เลย มาแล้วเอาไปเฮ็ดพันธุ์
ครับอืม
มันมันเป็นไอ้ เป็ดปักกิ่งเป็ด อีเหลียงที่เขากำลังฮอตกันนะ
ครับอืมเป็ดอีเดียง
ร้อยร้อยเอ็ดมาเอาเดือนที่แล้วนี่
ครับ
รถปิกอัพหนึ่ง
โอ้นี่นะครับเป็ด
น้ำน้ำเยินมาวังสองอาทิตย์นี่รถปิกอัพหนึ่งคือกัน
อืมเอาปล่อยใส่กันกับหมูเลย
ให้มันอยู่นำกันนี่ล่ะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นมีหัวอยู่ก็อยู่นำกันซะมันจังม่วน
ให้เพิ่นอยู่นำกันเลย ครับ โอ้ทางข้างมันก็อ้อม
อ้อมครับ
กำแพงนะครับพี่น้อง
อ้อมกระแพงไว้
เป็นกำแพงไอ้กระเบื้อง
เออตัวนี้เป็นหมูดำหมูป่าครับว่าหมูป่า
มาทางนี้เป็นหมูป่า
หมูผสม
โอ้หลายแห่งนะครับพี่น้อง
ก็ ยี่สิบ ยี่สิบห้าแม่ครับ
ยี่สิบห้าแม่
ครับมี
ครับ
มีรุ่นหน่อยรุ่นใหญ่
อืมมีจำหน่ายให้พี่น้องเขาคือกันบ่ครับเนี่ย
มีมีมีครับ
เป็นหมู
มาเอาเลยคันไผอยากได้ไปหัน
หมูป่าเลือดผสมซ้ำหมูหัน
ครับเลือดเลือดผสม
รุ่นหมูซ้ำหมูหันนี่ก็มี
นี่ครับ
มีราคาแต่เท่าใดไปครับ
แต่ ห้าหกร้อยไปถึง พัน
ห้าหกร้อยไปถึงพันสองพันก็มีนะครับพี่น้องเนี่ย
สองพันเนี่ย เออนี่แหละครับ ครับ นั่นพึ่งคลอดไหมครับหมู มันเป็นหมูไอ หมูแค่ครับนั่นคลอดนะ
ครับ นะครับโอ้รุ่นน้อยก็มี
คลอดนะ ครับหมูเป็นหมูแค่ครับเพิ่นคลอดไหม
หมูแคะ
หมูแค่แค่ผสมนะ
ครับเป็นลูกผสม
ครับลูกผสมคุณหมูแค่สามแม่ครับ
ครับ โอ้
เพิ่นกะจิ เป็นไล่ๆจังซี่ล่ะครับ
ครับ
ท่านหมูแค่เพิ่นสิเป็นไล่เป็นตะหัก
อืมโอ้สวยสีงามเนาะครับเนาะ
งามหมูแค่
ครับ
เพิ่นสิ
รุ่นรุ่นซ้ำไหนครับซ้ำขายบัน
ขายนี่ก็ตีสองเดือนเพิ่นปล่อยครับ
สองเดือนกว่าสิได้ปล่อย
ครับ
ครับโอ้
ไข่เพิ่นแข็งเพิ่นพร้อมเลี้ยงครับ
ครับอืม คือพร้อมเลี้ยงนะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากได้ลูกหมูพันธุ์หมูก็มาเอาอยู่นี่ก็ได้
มาเอาอยู่ครับอยู่
ครับ
ฟาร์มของไอ้ นะแคะ
บ้านบ้านนี้ครับพี่กัดเฮา
บ้านห้องค่ำครับ
บ้านหองคำตำบล
ตำบลนาเจริญหมู่หมู่สี่ครับ
ครับ โอซีตำบลนาจำเริญ
อำเภอเดชจังหวัดอุบลครับ
อำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับพี่น้องเบอร์โทรครับเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่งหกสี่เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งครับ
ครับอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จังซี่ก็มีบ่ครับอยู่นี่
นี่ครับมาเอาครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีสีอยู่ประมาณใดครับราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮา
ก็อยู่ประมาณ สองพัน ครับ
ประมาณ สองพัน บาท
ครับ สองพัน บาทครับ
ตำใส่ที่เห็นนี่ประมาณจักบาทครับ
ประมาณ พันหนึ่งครับ
นี่ตัวละพัน
ตัวละพันครับ
โอ้พ่อเอานะครับพี่น้องตัวใหญ่เด้
มา เอาไปเฮ็ดแนวเลยครับตัวพันตัวแม่ออก เลือดปลาแปดสิบก็มีครับ
เลือดปลาแปดสิบ
ครับเป็นหมูปลาก็มีคุณ
อืม
คุณทั้งปุ่น
นะครับพี่น้องนี่
นี่ได้เลือดปลาแปดสิบนี่อยู่นี่มาเบิ่งครับ ม้วนนี่เป็นหมูไทยดำครับ หมูไทยดำแล้วก็ ผสมก็มีต้นนี้เลือดปลาแปดสิบ นี่เลือดปลาแปดสิบ
อืมนะครับพี่น้องนี่
ท้องแล้วเพื่อนครับเพื่อนนี่
เลือดปลาแปดสิบท้องแล้ว
ครับท้องแล้วครับ ท้องได้สามเดือนแล้ว
โอ้มันจะเฮ็ดเป็นล็อกๆหน่อยๆจังซี่ไว้บ่ครับ
ครับเฮ็ดเป็นล็อกหน่อย
อืม
เพราะว่าเนื้อที่จำกัด
นาทีมันหน่อย
หน่อยครับ ไม่เฮ็ดหลายอย่าง <laughs>
หลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้อง
เอามาปนกันเฮ็ดหลายอย่าง
อืม
เฮ็ดหลายอย่างย่ำอยากมันจะง่าย หมู่อยากหมู่กับมาหา
ครับ
เออให้แน่จักโตสองโต
ครับ
อยากเด้ไปเลี้ยงหมู่กับมาเอาครับ จังซี่ล่ะครับ
นี่นะครับสำหรับการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานพื้นที่หน่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับนี่พื้นที่หน่อยๆ
โซนทางนี้ ครับทางปุ่นก็มีปาล์มทางนี้ก็มีปศุสัตว์นะครับพี่น้อง
ครับ ข้างหน้าบ้านก็ซ่อมรถครับ
หน้าบ้านเปิดร้านซ้อมเบียก
<laughs> ซ่อมรถครับ
โอ้สู้แนว
ครับ
คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์เนาะครับเนาะกับพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับบ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้องเกี่ยวกับ เรื่องราวการปลูกปาล์ม ปีกว่าๆได้ผลผลิตนะครับพี่น้องคลิปนี้ผมบ่าวเฉียดครับเจ้าของสวนนะครับขอลานะครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ